ASICS Magic Speed 2 Ekiden รองเท้าคาร์บอนสายทำความเร็วกับลวดลายสุด limited จากงานวิ่งผลัดสุดโด่งดังของญี่ปุ่น หลายๆ คนคงคุ้นชื่อครับกับชื่อนี้ครับ Ekiden นะครับที่จริงแล้วเนี่ยชื่อ Ekiden เนี่ยเป็นชื่องานวิ่งผลัดในประเทศญี่ปุ่นสุดโด่งดังเลยที่เขาจะเอาแต่ละมหาลัยนะครับผมทีมมาร่วมแข่งขันกันนะครับผมเพื่อแสดงถึงความสามัคคีและความเป็นหมู่คณะนะครับของชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วตอนนี้ ASICS Magic Speed 2 ตัวนี้นะครับผมก็เอาลวดลายนี้นะครับเข้ามาอยู่ในรองเท้ารุ่นนี้แล้วนี่เอามาให้ดูเลยนะครับกับสีใหม่นะครับนี่ตัวนี้เอาให้ดูก่อนที่จริงตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกมาจำหน่ายไม่นานนี้เองนะครับผมแต่ตอนนี้มีสีใหม่อัปเดตแล้ว และตัวนี้เป็นตัวรุ่น Limited ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นของผู้ชายนะครับ ส่วนตัวนี้ข้างซ้ายจะเป็นของผู้หญิงนะครับ โทนจะมีโทนสีฟ้านะครับผมที่เป็นส่วนผสมเนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่ผู้ชายเนี่ยจะเป็นสีเขียว ผู้หญิงจะเป็นออกสีม่วงอ่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับผ้าก็ระบายอากาศได้ดี และตัวนี้น้ำหนักเบาอยู่แล้ว ใช้นวัตกรรม FlyteFoam Blast Plus นะครับตัวใหม่นะครับผมตัวนี้ของผู้ชายน้ำหนักอยู่ที่ 235 กรัมนะครับ drop อยู่ที่ drop 7นะครับผมเดี๋ยวให้ดูความพิเศษอีกอย่างหนึ่งใน insole นะครับนี่ insole จะมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับนี่ถ้าเป็นข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นคำว่า ASICS ปกตินะครับนี่ แต่ถ้าเป็นข้างขวาเนี่ยจะเป็นคำว่า ASICS เหมือนกันนะครับผมแต่เป็นภาษาของญี่ปุ่นนะครับนี่เอาให้ดูรอบๆก่อนอันนี้นี่ upper เป็นไงค่อนข้างจะสวยเลยนะ น้ำหนักก็เบาด้วยนะครับ สิ่งที่ชอบมากเลย นี่ครับผมอันนี้จะเป็น midsole นี่ FlyteFoam Blast Plus ที่ปักบอกไว้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวของ outsole นะครับด้านในตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ ASICS ด้วยอยู่ตรงท้ายนะครับผมตอนนี้ ASICS Magic Speed 2 Ekiden นะครับเรามีวางจำหน่ายแล้วที่ Avarin Shop นะครับผมรองเท้าที่มีสาขาที่มีรองเท้าจำหน่ายเนี่ยก็มีวางจำหน่ายหมดเลยนะครับหรือใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์อย่างเช่น www.avarinshop.com ของเรา หรือว่าใครที่สะดวกเป็นแอป Shopee Lazada นะครับ JD Line Shop นะครับร้าน Avarin Shop ของเราก็มีอยู่ตามแอปนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะสำหรับ ASICS Magic Speed 2 Ekiden นะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้ปักลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ